ฉันตกลงที่จะเช่าห้องห้องนี้ นับมาถึงวันเนี้ย ก็อาศัยอยู่ที่เนี่ยได้ประมาณสามเดือนแล้ว ตลอดเวลาสามเดือน ฉันมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ มันจะดังออกมาตอนคืน แล้วก็รวมถึงเสียง เอส อาร์ ที่ได้ยินอยู่ณตอนนี้ด้วย ฉันพยายามหาต้นเสียงของมันว่ามันดังมาจากที่ไหน แล้วก็มั่นใจว่ามันดังออกมาจากที่ผนัง ข้างๆห้อง อยู่ตรงข้างเตียงฉันเนี่ยแหละ จริงๆแล้วอะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของห้องที่ฉันอาศัยอยู่ ไม่มีคนอยู่นะ แต่มันก็มีเสียง เหมือนมีของเคลื่อนไหวอยู่ตลอด แล้วก็จะชอบดังตอนคืนซะด้วย สาเหตุที่ยังไม่ย้ายออก ก็เพราะว่ามันยังไม่ครบสัญญา ก็เลยจำใจที่จะต้องอยู่ต่อ ระหว่างเนี้ย ที่อยู่มา ก็เห็นอะไรแปลกๆเกิดขึ้น อย่างที่จับสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือรอยที่ผนัง แรกๆ มันเป็นแค่จุดเล็กๆเพียงจุดเดียว ซึ่งฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วพออยู่ไปเรื่อยๆ รอยเนี้ย มันก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น แล้วเวลาที่มีเพื่อนๆมาค้างที่ห้องด้วย ทุกคนก็จะบอกว่านอนไม่ค่อยหลับ มันอึดอัด ทั้งๆที่แอร์ก็เปิด พอตอนเช้าตื่นมา ก็จะรีบระเห็จกันออกไปข้างนอก รีบกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ซึ่งพวกนางๆก็ไม่เคยเล่าให้ฟังสักที พูดแต่ว่าถ้าหมดสัญญาย้ายได้เมื่อไหร่ ย้ายซะ เนี่ย ก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาแบบเนี้ย แต่ที่ฉันคิดเอาไว้ ฉันว่าพวกนางไม่ได้เห็นอะไรหรือว่าเจออะไรหรอก น่าจะหลอนไปเองมากกว่า เพราะถ้าเกิดว่ามีอะไรจริงๆ ก็น่าจะเล่าหรือไม่ก็กรี๊ดแตกตั้งแต่ตอนที่นอนอยู่แล้วมั้ง แต่ที่ไม่ชอบเลย ก็คือรอยเลอะที่ผนังนี่แหละ มันขยายใหญ่ขึ้น จนตอนเนี้ย เวลานั่งมองมันนานๆ จะมีความรู้สึกว่า มันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว บางทีฉันอาจจะทำงานเยอะเกินไป เหนื่อยมากเกินไป จนเริ่มหลอนแล้วมั้ง ในกลางดึกคืนหนึ่ง ที่ฉันกำลังนอนหลับอยู่ ฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ข้างห้องอีกเหมือนเดิม แต่วันเนี้ย มันมีเสียงลากเก้าอี้ด้วย แล้วก็มีเสียงเด็กร้องไห้ อาจจะมีคนย้ายเข้ามาใหม่หรือเปล่า ฉันก็ไม่ได้สังเกตนะ แต่ตอนเนี้ยพอเหลือบมองนาฬิกา มันดึกมากแล้วอะ พักๆฉันก็ได้ยินใหม่ เหมือนเสียงเด็กแบบกำลังแบบ หวีดร้อง หรือเจ็บ หรืออะไรสักอย่างอะ แต่คือแบบ อืม ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็นอนฟังอยู่งั้นน่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป โอเคล่ะ ถ้าไม่ได้กำลังฝันอยู่ ก็น่าจะ หลอนไปเองมั้ง แล้วสายตาของฉัน ก็เหลือบไปโฟกัส กับรอยเลอะที่ผนัง โดยไม่ได้ตั้งใจ มันใหญ่ขึ้น คืออะไรอ่ะ แปลก แล้วในความมืด แต่กลับเห็นมันอะอย่างชัดเจน มันจะค่อยๆจะกลายเป็นเงา มันเหมือนจะเป็นเงาดำๆอะ เงาเนี้ยเหมือนผู้ชาย กำลังนั่งอยู่ ข้างๆที่นอนฉัน ภาพหลอนชัวร์ หลับตานอนค่ะ จะรออะไร พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าอีก ไม่มีทางที่จะต้องมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระพวกเนี้ย อีกไม่นานก็จะหมดสัญญาเช่าแล้ว ก็ค่อย move กัน เอ้ย ใครตกเก้าอี้อะ อะไร ข้างห้องเป็นอะไรอีก โอ้ย โอ้ย ทำไม ทำไมต้องเป็นช่วงเวลาตอนนี้ด้วย ปล่อยให้นอนหลับ แล้วตื่นไปทำงานปกติไม่ได้ไงวะ ฉันสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมา แล้วก็คิดในใจ แต่ตอนเนี้ย ข้างๆตัว มีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างกำลังดิ้น มันอยู่ที่พื้น อะไรอ่ะ แล้วฉันก็ค่อยๆรวบรวมความกล้า พลิกตัวไป มันมีเงาดำๆ นอนอยู่ที่ข้างเตียง แล้วก็กำลังดิ้นพล่าน เหมือนคนจะขาดใจตาย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันห้องฉันนะ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้อะ อะไรวะ ฉันตกตะลึง แล้วก็จ้องมองภาพตรงหน้านั้นอยู่อย่างนั้น สักพัก เงานั้นมันหยุดดิ้น แล้วมันก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็หันมาทางฉัน ตั้งแต่ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาและแอบดูเนี่ย คือมันรู้ใช่ไหม ว่ากำลังมองมันอยู่ นั่นเอง มันก็กระโดดขึ้นมาค่อมอยู่บนตัวฉัน แล้วก็เริ่มบีบคอ ฉันหายใจไม่ออก ฉันจะทำยังไงดี โอ๊ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ร่างดำๆที่กำลังบีบคออยู่ ตอนนี้ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ หน้าของเขาชัดขึ้น แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้น เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คนนี้สิ อะไรอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ในหัว วนกลับมา เหมือนกับฝันร้ายที่ไม่เคยมีวันตื่น ป๊อปแฟนฉันเอง ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาบีบคออย่างเงี้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฉันรีบสะบัด รวบรวมแรงทั้งหมดที่มีอยู่ สะบัด สะบัด ในที่สุด ในที่สุดนางก็กระเด็นหลุดออกไปจนได้ ฉันรีบลุกจากเตียงอย่างรวดเร็ว แล้วก็วิ่งหนี ฉันผละหนีจากเงาดำๆนี้ ฉันว่ามัน ฉันคงจะไปไหนได้ไม่ไกลแน่ๆเลย ห้องก็เล็ก ฉันจะหนียังไงอะ ยังไม่ทันจะคิดอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ฉันแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุด ฉันชนกำแพงแน่ ถ้าหัวของฉันกระแทกกับกำแพง มันน่าจะแตก แต่ยังไง ก็พยุงตัวเองไม่ได้อีกแล้วอะ เฮ้ย โอ้ เฮ้อ เฮ้ย ทำไมมันไม่เจ็บวะ นี่นี่ ที่ไหนเนี่ย มันไม่ใช่ห้องฉันนี่ ทำไมห้องนี้ไม่มีของอะไรเลยอะ มืดจัง ห้องเนี้ย หน้าต่างมันปิดไม่สนิทนี่ มีหน้าล่ะ มันถึงมีเสียงลม มันถึงมีเสียงออดแอดออดแอดอยู่ตลอด นี่คือข้างห้องฉันเหรอ แล้วฉัน มาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะ ใครมันนอนอยู่ตรงนี้วะ นี่มันศพนี่หว่า ตายแล้ว จะออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย เออ หน้าต่างไง โอ้โห โคตรสูงเลย เอ๊ะ อะไรนิ่มๆอ่ะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ไอ้ป๊อป นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วไอ้ป๊อปทำไมมันมานอนมานอนตายอะไรอยู่ตรงนี้อะ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครอะ แล้วกูจะออกจากห้องนี้ยังไงวะเนี่ย โอ๊ย ไอ้เงาดำนั่น มันยื่นมือออกมาจากกำแพงอีกแล้ว มันรู้ได้ยังไงวะว่ากูอยู่นี่ จะซ่อนมันที่ไหนอะ เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ฉันไม่รอช้า กระโดดถีบมันอย่างแรง ฉันขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ยังนอนอยู่ที่เดิม ไม่มีความรู้สึกเจ็บ พรุ่งนี้ หรืออาจไม่มีพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวฉันจะลองใหม่ ฉันจำได้แล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันโมโหไอ้ป๊อปมาก ที่รู้ว่ามันเอาเงินของฉันทั้งหมดไปติดการพนัน ฉันฆ่ามัน ฉันเอามีดปักที่กลางหลังมัน ถึงไอ้ป๊อปมันจะหนีไปได้ แต่มันก็ไม่น่าจะหนีไปไกลหรอก แต่ฉันนี่สิ ในนี้มันมืด เมื่อไหร่จะมีคนมาเจอฉันสักที